สนับสนุนโดย ไมบาซิน เม็ดอมซิงค์พลัส เม็ดอมมีประโยชน์ รสชาติใหม่ รสสตรอเบอรี่พลัส เบต้ากลูแคน
วันนี้โอ้ป้าพามานั่งรถ BRT กันค่ะ เราอยู่ที่ตรงนี้นะคะ บริเวณที่ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ตัดกับสาทรและตรงนี้จุดนี้คือสถานีสาทรค่ะ มากันเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นของ BRT Bus Rapid Transit นะคะ หรือว่ารถโดยสารด่วนพิเศษ รถโดยสารที่มีความรวดเร็ว ประหยัดเวลาสะดวกสบาย แล้วก็ปลอดภัยสูง ใกล้เคียงกับรถไฟฟ้า แต่จะวิ่งบนทางเฉพาะแยกจากรถอื่นๆ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กรุงเทพมหานคร สร้างเส้นทางรถ BRT สายที่หนึ่ง คือสาทรราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทดลองให้บริการเดินรถ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เปิดให้บริการเต็มรูปแบบค่ะ แล้วก็ให้บริการตลอดมานะคะ จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้ววันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รถโดยสารด่วนพิเศษ BRT โฉมใหม่ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดให้บริการตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ ค่าโดยสารนะคะก็เริ่มเก็บจากที่โฉมใหม่เนี่ยนะคะ เป็น BRT รถไฟฟ้าโฉมใหม่ก็เก็บค่าโดยสารเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้า บาทตลอดสายค่ะ ชำระแบบแรกก็คือใช้บัตร Rabbit แตะที่เครื่องสแกนขณะที่ขึ้นรถ หรือว่าแบบที่สองก็ซื้อ e-ticket ผ่าน ไลน์ Official Account นะคะ ชื่อ at BRT Ticket แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ วิธีการก็คือเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ นะคะ แล้วก็ไปที่หน้าแชทเลือกเมนูตั๋วของฉัน จากนั้นก็เลือกตั๋วที่ต้องการค่ะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่แสดงบนหน้าจอที่เครื่องชำระเงินบริเวณทางขึ้น ง่ายๆ สบายๆ สะดวกสบายดีค่ะ แล้วก็ประหยัดด้วย สิบห้า บาทตลอดสาย วันนี้โอป้าพามาขึ้น BRT กันค่ะ
มาเจอน้องนักศึกษานั่งอยู่แล้ว ใช้เป็นประจำไหมคะ
เป็นประจำค่ะ
ประจำเลย <laughs> สะดวกสบายยังไงคะ
มันแค่สิบห้าบาทตลอดสายเลย
อืม ตลอดสายเลย หนูขึ้นจากไหนไปไหนคะ
ขึ้นจากราชพฤกษ์มาเทคนิคนิคมค่ะ
โอ้โห เป็นประจำ สิบห้าบาท อืม ประหยัดเยอะ แล้วมีคนใช้บริการเยอะไหมคะ
เยอะค่ะคนแน่นมากเลยช่วงเวลาที่ตอนเช้าอะไรเงี้ยค่ะเวลาทำงานหรือเวลาเย็น
เหรอ อ๋อ อืม ถ้าช่วงอย่างนี้ก็สบายๆ ไม่ค่อยมีคน จะเป็นช่วง rush hour เนอะเช้าเย็น โอเค ฝากบอกคนที่ยังไม่เคยใช้มาใช้
สะดวกจริงๆค่ะ
<laughs> ใช้มานานหรือยังคะเนี่ย
เพิ่งใช้ประมาณเดือนมิถุนาค่ะ
อ๋อ เพิ่งเรียน
ค่ะเพิ่งขึ้นปีหนึ่ง
เป็น freshie ปีหนึ่ง โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่แหละ เจอคนสวย ช่วย ช่วยแนะนำวิธีการ จ่ายตังค์เรียบร้อย ต้องสแกนก่อน แล้วก็ไปจ่ายตังค์ แล้วก็จะต้องมาตรงนี้ จ่ายตรงนี้ <laughs> บี อาร์ ที ก็เป็นที่นิยมนะคะ อยู่ในย่านธุรกิจ เนื่องจากว่ามีคนทำงานกันเยอะแยะ หนุ่มสาวออฟฟิศเยอะมากนะคะ ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเช้าเย็นเนี่ยจะแน่นเป็นพิเศษ ที่เห็นเห็นเนี่ยนะคะ ก็คือมากันเต็มๆ มากันแน่นๆ ในช่วงชั่วโมงรถติดค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยจะมีรถอื่นเข้ามาใช้เส้นทางด้วย ก็เลยหนึบหนับหมึบหมับกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตาม BRT ก็ยังเก็บค่าโดยสารแค่ สิบห้า บาทตลอดสาย ถ้ายังไม่เคยใช้มาลองใช้กันดูค่ะ ลงมาแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่คือสถานีเจริญราษฎร์ จริงๆแล้วก็เขาจอดทุกสถานีค่ะ ไม่ต้องกดกริ่งก็ได้ เพราะว่าเขาจอดทุกสถานีแล้วก็ลงเลย สะดวกสบาย สิบห้า บาทตลอดสาย นี่อีกสายหนึ่ง สาทรราชพฤกษ์นะคะ สี่ศูนย์สองศูนย์เจ็ด เสร็จแล้ว เราก็เดินต่อได้ นี่อยู่กลางถนนเลยนะ ตรงนี้ สะพานพระรามเก้า มีบันไดเลื่อนให้ขึ้นด้วย โอ้ย สบายจริงๆ ตอนขาลงนะคะ จะลงโดย บันไดเลื่อนก็ได้ อ้านี่ขึ้น <laughs> ลงตรงนี้ ทางออกตรงนี้ อันนี้ห้ามออกก็บอกแล้ว อย่าลืมดูป้าย นี่คือทางออกค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ ภารกิจสำเร็จแล้ว โอ้ป้าพามาขึ้นรถ BRT โอ้โห ต้องบอกว่า มีมาหลายปี แต่เพิ่งมามาเคยใช้ครั้งนี้แหละนะคะ เรียบร้อยเสร็จสรรพสวยงาม สิบห้า บาทตลอดสายสบายสบายเลยค่ะ ลองมาใช้ดูนะคะ รถ BRT วันนี้โอ้ป้าหาเรื่องดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะที่นี่ FM เก้าสิบเอ็ด Trafficpro แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ